แต่ความเป็นเจ้านายนายคน ไม่ทำ มีแต่ปาก พูดเลย พอตายไปเดือดร้อน ไปขอใครก็ไม่ได้กิน พอสุดท้ายมาหาอาตมาเนี่ย อาตมาเลยทำสังฆทาน ถวายน้ำให้นะ ให้ญาติเขาซื้อน้ำมาถวายพระสงฆ์ หยาดน้ำมันจึงได้นะ นี่จะนั่นก็โจมเลย โจมในชีวิตในชาติเนี่ย ชาติต่อไปจะเกิดเป็นมนุษย์หรือไม่เป็นมนุษย์ก็ไม่รู้อัน มันไม่แน่ เพราะวิญญาณมันหลายมันชิงกันอยู่นะ ชิงกันเกิด ถ้าผู้ใดบารมีมากจะเกิดก่อน ไม่มีบุญบารมีเขาไม่ได้เกิด เขาเกลี่ยหนีไปที่อื่น ไม่มีอำนาจ พอสุดท้ายทุกข์ทรมาน แสนสาหัส มีแต่ร้องไห้บ่นเพ้อละเมอไป จะกลับมาเกิดอีกมาทำอีกทำไม่ได้นะ ทำไม่ได้ เพราะมันมีหนทางจะเกิดได้ ศีลห้าเขามาโลก ปิดหูปิดตาไปเลย มันตัวคนอนาถา มันมีระยะ มันมีที่พึ่ง แต่ก่อนเป็นมนุษย์ แต่ว่าไหว้พระสวดมนต์ เหมือนกับเขาอยู่แต่ไม่รู้พระรู้ความแปล และไม่รู้ความหมาย มันก็ภาพเหมือนกับนก ขุนทอง นกแก้วขุนทอง แก้วจ๋าแก้วจ๋าเนี่ย เอาแก้วมาให้ดูแล้วว่าแก้วจ๋าแก้วจ๋าเฉย เอาอะไรมาดูแต่แก้ว แต่เดียว มันก็เหตุผล พระพุทธเจ้า เป็น ผู้ว่าเวียนด้วย ว่าเวียนคนในจรตั้งต้นใหม่ นี่หมายความว่าคน ทำบุญเป็นบ้างหรือไม่ทำบ้างนะ บาปน้อย ที่พูดมาเนี่ย บาปมาหลาย พูดบาปหลายก็เราไปลงนรกเลย แต่ต้องของสงฆ์กินของสงฆ์ ไปนรก พอปล่อยมันโลกมา มนุษย์มา หาญาติก็ญาติไม่รู้จัก พอเลยโศกเศร้าเสียใจอยู่ ให้ใครช่วยมันไม่มีที่พึ่งนั่นนะ มันพูดมาได้มันก็เป็นมนุษย์ ถึงนี้พูดได้ ไปขอกระเพราเนี่ยมันได้เนี่ย มันเรามันปิดบังเลย ทำชั่วปิดบัง นี่ยังท่านไม่ประมาท ให้เราเลิกถึงคุณงามความดีมันจะของ ที่ทำไว้สะสมไว้ มันจะมาเตือน เราไปสู่สุคติ ไปกับรถกับเรือเหมือนกัน เราเลิกถึงคุณงามความดีเรามากราบพระ มากราบพระมาฟังเทศน์พระ ฟังเทศน์ฟังธรรม มาให้ทาน สังฆทานนี่ก็ตาม เราเลิกถึงคุณงามความดีนี่ มันก็จะเจริญขึ้น คุณงามความดีก็เลย ทำให้เรา สบายใจ มาคิดออกไปนอก ไปเพ่งโทษคนนั้นคนนี้ ได้ไหม มันไม่ได้สบาย ไปราบรื่นปลอดภัย ไปโรงเรียน ไปในโรงเรียน ไปคิดฟุ้งซ่าน พอสุดท้าย เกิดอุบัติเหตุเลย พระเทวดาก็ดูด้วย เทวดาก็ดูตลอดคนทำบุญ เขาดูตลอด ถ้าประมาทเมื่อไหร่ ต้องจมเมื่อนั้น นี่ฉะนั้นรักถึงรักษา จิตไว้ที่รักษาเนี่ย ที่เคยทำมาเนี่ย พอสะสมไว้เป็นน้อยเป็นน้อยเนี่ย มันเป็นปัจจัย เครื่องอาศัย ของมนุษย์ เหมือนกับเสบียงอาหาร เครื่องหล่อเลี้ยง ชีวิต ชีวิตเรา จะรุ่งโรจน์ พอเราสร้างคุณงามความดี ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา ให้ทาน การกุศล เป็นเยี่ยงอย่างของนักปราชญ์ เงินและทองหลั่งไหลมาเทมา โดยอภินิหารก็มี